ความยาวของชายเสื้อยืดใส่แบบไหนถึงจะลงตัวเรามากที่สุดนะครับ การเลือกไซส์เสื้อให้พอดีเป็นสิ่งสำคัญ ที่จะช่วยให้เรารู้สึกสบายเมื่อสวมใส่ และเสริมบุคลิกให้ดีขึ้น แต่ถ้าเราซื้อเสื้อมาแล้ว ความยาวของเสื้อสั้นไปหรือยาวไป อาจจะทำให้เราเสียบุคลิกไปเลยก็ได้นะครับสำหรับหนุ่มๆสาวๆที่ชอบใส่เสื้อยืดอาจเคยพบปัญหา ไม่ทราบว่าความยาวของชายเสื้อยืดแบบไหนถึงพอดีและลงตัวเรามากที่สุด วิธีง่ายๆก็คือการใช้เป้ากางเกงของที่เป็นตัววัด โดยให้ใส่กางเกงขายาวปกติ แล้วลองสวมใส่เสื้อยืดลงไป หากความยาวของชายเสื้อยืดยาวลงมาปิดไม่เกินครึ่งหนึ่งของซิปกางเกงของคุณแล้ว แบบนี้ถือว่าพอดีตัวนะครับ เคล็ดลับก็คืออย่าให้ชายยาวไปมากกว่านี้ อาจจะสั้นกว่านี้ได้อีกนิดหน่อย แต่ถ้าหากสั้นไปคุณอาจจะเจอปัญหาเวลาชูมือขึ้นข้างบนนะครับ แล้วขอบกางเกงโผล่ออกมาดูเป็นเสื้อเอวลอยไม่สวยในที่สุดนะครับ